ขอวิดีโอ
แถลงว่า
นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมพี่พูดแล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดต่อ
พูดก่อนสิเรื่องอะไร
ไม่ ครับ วันนี้นะครับผม ได้มายื่นเรื่องนะครับให้กับทาง ท่านพิเชษฐ์นะครับท่านรองสภา ผู้แทนราษฎรนะครับในเรื่องของจริยธรรม เพราะได้ข่าวมาเรื่องการ ซื้อสส55 ล้านนะครับก็เลยนำมาร้องเรียนว่า ให้ตรวจสอบนะครับว่าใครเป็นคนทำแล้วก็เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพูดต่อยาวๆพี่รอนะ
ครับก็ ประเด็นที่เขา มาร้องเรียนเนี่ยนะครับก็เป็น บทเรียนนะครับสำหรับนักการเมืองนะครับที่เวลาพูดแล้วก็ เรียกว่าอารมณ์พาไปนะครับแล้วก็ ถ้ามีการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัญหาสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ไปพูดไป ปราศัยในที่สาธารณะนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวทางผมก็จะส่งไปที่ คณะกรรมการจริยธรรมนะครับให้ ตรวจสอบนะครับดำเนินการตรวจสอบเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปฮะให้ดูก่อนเอ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะ แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับผม
วันนี้ผมมีเรื่องสุดท้ายจะมาเล่าให้ฟัง ในคำถามเทียบนะครับเกือบ190 เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา ผมได้รับการติดต่อจากพรรคการเมือง ชวนไปอยู่ที่พรรค ขอไม่พูดชื่อพรรคนะครับ ด้วยข้อเสนอ 55 กิโล เงินเดือนเพิ่มอีก 250,000 รถตู้ไอ้ที่ยี่ห้อดังๆที่เขาชอบใช้กันอีกคันหนึ่ง แล้วก็งบประมาณที่จะส่งลงมา ให้เราไปกะกินในงบประมาณนั้น สิ่งที่ผมต้องตอบเขาไป ผมก็ต้องตอบว่า
นะครับจากคลิปเริ่มต้นเนี่ยคือประมาณนี้ แล้วผมก็ วันนี้ผมมาในนามของสสนะครับไม่ได้มาในนามของเลขาธิการพรรคกล้าธรรมหรือในนามพรรคกล้าธรรม แต่มาด้วยบทบาทของสสซึ่งพอเราได้เห็นคลิปนี้ แล้วเราก็อยู่ใน สถาบันทาง รัฐสภา ซึ่งเป็นสามขาหลักของประเทศนะครับ แล้วในเมื่อมีการขายตัวหรือการซื้อสสเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับและเป็นการบ่อนทำลายประชาธิปไตย นะครับ แล้วในเมื่อเพื่อนสสเนี่ย รู้ แล้วว่ามีการกระทำผิดเนี่ย ก็ต้องดำเนินการนะครับให้ถูกต้องเอาคนผิดออกมารับโทษให้ได้ ป้องคนผิดพอมีการปกป้องคนผิดเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นผมว่ามันก็จะผิดจริยธรรมนะครับก็อยากจะให้ เอาคนผิดออกมาลงโทษให้ได้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นที่เพ่งเล็งของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนเอา เงินสด55ล้านพร้อมกับรถ1คัน แล้วก็เงินเดือนอีกนะครับผมก็อยากจะฝากไปถึง ท่านหัวหน้าพรรคของพรรคประชาชนด้วยท่านเท้งนะครับอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าไหนๆท่านเนี่ยก็ตรวจสอบไปแล้วทุกเรื่องในเมื่อมีหลักฐานขนาดนี้เอาผิดได้เนี่ยทำไมท่านถึงไม่ทำนะครับแต่แล้วก็สสท่านคนนี้ไปพูดในเวทีปราศัย นะครับผมก็เชื่อว่าต้องเป็นเรื่องจริงเพราะถ้าไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยเอาความเท็จไปพูดบนเวทีปราศัยเนี่ยผมว่าก็ยิ่งผิดเข้าไปใหญ่นะครับอันนี้ผมจะตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินการให้ถึงที่ที่สุดนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วไอ้เรื่องขายตัวสสเนี่ยปรากฏมา2ครั้งแล้วซึ่งครั้งแรกเราก็ปล่อยผ่านแต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะมีหลักฐานชัดเจนครับผม มีอะไรจะถามไหมครับ
ที่บอกว่าดำเนินการจนถึงที่สุดเนี่ยค่ะแสดงว่าจะต้องเตรียมไปยื่นช่องทางอื่นด้วย
ทำทุกช่องทางครับก็จะมีตอนนี้ มีตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางท่านปปช.นะครับเพราะมันเป็นการผมว่าเข้าปปช.นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่จริงผลสุดท้ายเนี่ยผมก็จะไปกกต.นะครับผม
ที่กกตนี่คือจะไปร้องเรื่องอะไรครับ ถ้าเกิดพูดเป็นเรื่องเท็จขึ้นมา
เป็นเรื่องเท็จนะครับ ถ้าผลสุดท้ายมาเนี่ยไม่เป็นความจริงอย่างที่พูดหรือว่าไม่มีจริงอย่างที่พูดเนี่ยสสคนนี้ไปหาเสียงใน ที่หนองปลือ เป็นน่าจะเป็นเทศบาลหนองปลือเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยหาเสียง แล้วก็ถ้าขึ้นพูดเรื่องเท็จก็จะผิดนะครับก็ผมคิดว่าถึงถอดถอนครับ
อันนี้เป็นการท้าให้พรรคประชาชนเปิดข้อมูลออกมาเลยใช่ไหมคะ
ท้าเลยครับ อยากให้เปิดครับไม่ใช่มาอย่างนี้มาพูดลอยๆแล้วก็ตัวเลขสูงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอยากให้ทำครับพรรคประชาชนเป็นพรรคที่ตรวจสอบผมเห็นมีคนตรวจสอบเก่งๆหลายท่านนะครับ ก็เรื่องนี้เอาอีกสักหน่อยในเมื่อไหนๆท่านก็ เจ็บใจเรื่องสสออกนะครับก็ผมว่าน่าจะทำให้เต็มที่ครับผม
ตรงนี้มันเป็นการสื่อได้ไหมครับว่าสสคนอื่นๆที่เข้ามาหาพรรคกล้าธรรมเนี่ยไม่ได้มีการซื้อตัวเข้ามาเลย
เราไม่เคยซื้อตัวใครอยู่แล้วครับผมกราบเรียนว่าอย่างเคสสสกิจเนี่ย ผมว่าผมพูดทุกที่นะครับเกิดจากสนิมข้างใน นะครับแล้วเขาออกมาปุ๊บเขาก็อาจจะมีความสนิทสนมกับเพื่อนสสของทางเราแล้วก็เห็นถึงการทำงานของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็หัวหน้าพรรคท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะครับ เลยทำ เห็นแล้วก็คิดว่าตอบโจทย์เขา นะครับแต่นี่มันยังเขาต้องออกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับรบกวนครับ
ปปชสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปด้วยกันไหมครับ
แจ้งหมายไหมคะ
แจ้งครับ
ส่งข่าวมาให้ด้วยนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเอาให้เร็วที่สุดอยาก
ไม่รู้ค่ะ ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ รายงานสดจากอาคารรัฐสภาค่ะ คุณผู้ชมคะก็ พาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้านะคะ กรณีที่ทางสสพรรคประชาชนออกมาเปิดเผยนะคะว่า มีพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งนะคะเสนอเงินนะคะจำนวน 55 ล้านบาทรถตู้ยี่ห้อหรู1คันแล้วก็เงินเดือนให้เพื่อที่จะให้ย้ายไปอยู่กับพรรคนั้นซึ่งภายหลังเนี่ยเราก็จะเห็นภาพของทางสสพรรคประชาชนชลบุรีนะคะคุณกฤษชีวธรรมานนท์เนี่ยนะคะก็ออกมาประกาศยุติบทบาทกับพรรคแล้วก็อยากจะให้ทางพรรคประชาชนเนี่ยนะคะขับตนเองพ้นจากพรรคนั่นเองซึ่งในส่วนนี้นะคะวันนี้คุณ ไผ่ ลิกค์นะคะสสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมค่ะก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็ยื่นหนังสือถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะคะนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานให้มีการสอบจริยธรรมกับสสพรรคประชาชนคนที่มีการพูดกล่าวหาตนเองซึ่งทางรองประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกนะคะคุณผู้ชมว่าประเด็นที่มีการร้องเรียนในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักการเมืองที่เวลาพูดอะไรไปแล้วอารมณ์มันพาไปก็อาจจะต้องมีการถูกตรวจสอบอย่างไรเนี่ยจะนำเรื่องที่คุณไผ่เนี่ยนะคะได้มีการเสนอไป ส่งต่อไปยังคณะกรรมการจริยธรรมเพื่อตรวจสอบยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับ ทุกฝ่ายแน่นอนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคุณไผ่มีการเปิดคลิปเสียงของสสพรรคประชาชนด้วยที่มีการปราศัยในพื้นที่หนองปรือนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเงิน55ล้านบาทการเสนอเงินการซื้อตัวซึ่งก็คุณไผ่เองระบุนะคะว่าวันนี้เนี่ยมาแถลงนะคุณผู้ชมในนามของสสไม่ได้มาในนามของพรรค กล้าธรรมนะคะ ในส่วนของตนเนี่ยบอกมองนะคะคุณผู้ชมว่าถ้ามีการขายตัวมีการซื้อสสหรือว่ามันมีความผิดที่ร้ายแรงเกิดขึ้นสสด้วยกันเองถ้ารู้ว่ามันมีการกระทำผิดแล้วเนี่ยก็จะต้องทำให้ถูกต้องไม่ใช่ปกป้องนะคะคุณผู้ชมก็อยากจะให้ทางหัวหน้าพรรคประชาชนคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเองมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างชัดเจนคุณไผ่บอกว่าไหนๆก็ตรวจสอบทุกเรื่องแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็กรณีที่สสพรรคประชาชนหยิบยกเอาเรื่องนี้เนี่ยไปพูดที่เวทีปราศัยก็เชื่อว่าถ้ามันไม่เป็นความจริงมันเป็นความเท็จก็จะยิ่งมีความผิดเข้าไปใหญ่เลยซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าคุณไผ่บอกว่าจะเดินทางไปยื่นสอบจริยธรรมกับทางสสพรรคประชาชนรายนี้ด้วยเนี่ยนะคะที่มาเปิดเผยเรื่องของ เงินสด55ล้านบาทที่ปปช.นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะ ให้ทางพรรคประชาชนเองถ้ามีข้อมูลหรือว่ามีหลักฐานจริงๆเนี่ยก็เปิดเผยออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมว่ามันมีตัวเลขมีกระบวนการมีวิธีการอย่างไรนะคะส่วนกรณีของคุณกฤษเนี่ยทางพรรคกล้าธรรมก็บอกนะคุณผู้ชมว่าจะต้องไปดำเนินการออกให้มันถูกต้องมองว่าเรื่องนี้เนี่ยทางพรรคกล้าธรรมเขายืนยันเลยนะคะคุณผู้ชมว่าไม่เคยมีการซื้อตัวสสแต่อย่างใด แต่เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเคสของคุณกฤษเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของสนิมภายในพรรคประชาชน หลายคนอาจจะมองนะคะว่าทางคุณกฤษเองอาจจะมีความสนิทสนมกับสสหลายท่านของพรรคกล้าธรรมเองนะคะรวมไปถึงอาจจะได้เห็นการทำงานของทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคหรือว่าทางคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคก็อาจจะคลิกกันหรือว่าตอบโจทย์ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณกฤษเนี่ยตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมนั่นเอง สิ่งที่ต้องติดตามกันในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องของพรรคกล้าธรรมนะคะก็คือในช่วงเย็นวันนี้ 18 นาฬิกานะคะคุณผู้ชมทาง คุณอนุดิษฐ์นาคันทัพนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทางคุณเก่งการุณเนี่ยก็จะมีการนัดพบกับทางร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็คุณนฤมลด้วยนะคะหลังจากที่ มี ข่าวออกมาว่าโบกมือลากับพรรคไทยสร้างไทยแล้วจะมาเปิดตัวกับ พรรคกล้าธรรมเดี๋ยวยังไงฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ด้วยนะคะแล้วก็จะติดตามรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมบรรยากาศกันในช่วงเย็นวันนี้ 18:30 น.ค่ะยังไงช่วงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงกดสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะที่เว็บเซิร์ฟเวอร์นะคะคุณผู้ชมอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ